พี่น้องเอ๋ย ตกพ.ศ. 2005 ประชาไทมาใจต่าง เพลงฝรั่งเปิดเปรี้ยงป้าง พิณแคนฮ้างปล่อยละเลย พากันหัวเว้าเย้ย บอกว่าบ่ทันสมัย ฟังหมอลำเพิ่นอยากอาย ว่าต่ำหลายเบิดลายโก้ เห็นของโตเป็นของถิ่ม ไปหลงชิมแต่ของใหม่ มูลมั่งเฮาพ่อแม่เคยดอกก่อไว้ สิยังเข้าแน่บ่น้อ สิเหลือเข้าแน่บ่น้อ
นายศราวุฒิ มูลพันธ์ ได้เริ่มประกอบอาชีพทำนาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 เป็นต้นมา โดยทำนาอย่างเดียวมาหลายปี มีรายได้ไม่พอจุนเจือครอบครัว และมีความฝันอยากทำไร่นาสวนผสม แต่ไม่มีที่ทำเพราะที่นาน้ำท่วม จึงตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อที่แปลงเล็กๆ เพื่อทำตามความฝัน จากปลายปี 2559 มีโอกาสเดินทางไปกราบพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงได้มีแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ จากการทรงงานของพระองค์ท่าน กลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นการทำไร่นาสวนผสมเต็มรูปแบบ พร้อมนำแนวคิดมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง บนพื้นที่ 5 ไร่ โดยเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพื้นที่เดิมที่ปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว ทำการขุดสระถมที่ แบ่งพื้นที่ ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ขุดบ่อเลี้ยงปลา ทำคอกปศุสัตว์ เลี้ยงโคเนื้อลูกผสม ทำกิจกรรมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ และทำการประมงหลากหลายชนิดในพื้นที่ กิจกรรมการทำไร่นาสวนผสมในแปลงของนายศราวุฒิ มูลพันธ์ได้ใช้หลักการลดต้นทุนดังนี้ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี ได้รวมกลุ่มกับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อเข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2560 โดยได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานกลุ่ม และดำเนินการจัดทำแปลงสาธิตการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมดอกมะลิ 105 เพื่อเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรในชุมชนได้เรียนรู้ การทำนาโดยใช้วิธีการปักดำ ได้ปรับเปลี่ยนจากการทำนาหว่านข้าวแห้งมาเป็นนาปักดำ ทำให้ลดจำนวนเมล็ดพันธุ์จาก 20 กิโลกรัมต่อไร่ เหลือ 5-7 กิโลกรัมต่อไร่ ทำให้ประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าว สามารถกำจัดวัชพืชและตัดพันธุ์ในแปลงได้ง่าย ยึดหลักการทำนาแบบอินทรีย์อย่างมีส่วนร่วม เพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยมีการทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง การทำน้ำหมักใช้เอง การใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ทำให้ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจาก 320 กิโลกรัมต่อไร่ เป็น 450 กิโลกรัมต่อไร่ การทำไร่นาสวนผสมแบบเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม และใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ร่วมกันผลิตเพื่อใช้เอง ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ โดยนายศราวุฒิ มูลพันธ์ เป็นประธานกลุ่ม ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในโครงการ 9101 ตามรอยเท้าพ่อ ซึ่งมีคณะกรรมการในชุมชน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางราชการ เพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ ใช้ในชุมชนและลดต้นทุนการผลิต จากโครงการดังกล่าว สมาชิกกลุ่มได้จัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งมีจำนวนสมาชิก 32 ราย กลุ่มจะผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตามความต้องการของเกษตรกรที่สั่งซื้อ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากการผลิต จะจำหน่ายให้สมาชิกและบุคคลทั่วไป ปัจจุบันกลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 50,000 บาท ซึ่งมีหลักในการบริหารกลุ่มคือ การบริหารจัดการต้องซื่อสัตย์โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ การปลูกพืชปุ๋ยสดและพืชหมุนเวียน หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนั้น ได้ใช้ประโยชน์ในแปลงนาให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด โดยอันดับแรกจะไถกลบตอซังข้าว แล้วจึงปลูกพืชตามแปลงนา ได้แก่ การปลูกพืชปุ๋ยสด เช่น ปอเทือง ถั่วพร้า ถั่วเขียว เพื่อเพิ่มอินทรียวัตถุในดิน ปรับปรุงโครงสร้างของดิน ช่วยกำจัดศัตรูพืชและอนุรักษ์ดินและน้ำไม่ให้เกิดการชะล้างพังทลายของดิน อันเกิดจากน้ำและลม และปลูกพืชหมุนเวียนเช่น แตงกวา ถั่วฝักยาว พริก มะละกอ กล้วย และพืชผักชนิดอื่น ๆ โดยคำนึงถึงปริมาณน้ำที่หล่อเลี้ยงพื้นที่เพาะปลูกของพืช การทำน้ำหมักชีวภาพ และสารชีวอินทรีย์ ควบคุมโรคและแมลงศัตรูพืช ใช้วัสดุที่เหลือจากแปลง และวัสดุที่หาได้ง่ายในชุมชน นำมาผลิตปุ๋ยหมัก และน้ำหมักชีวภาพ และทำการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาใช้เอง โดยการคลุกเชื้อราไตรโคเดอร์มากับปุ๋ยอินทรีย์แล้วนำหว่านในแปลง กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงโคพันธุ์พื้นเมืองลูกผสมจำนวน 7 ตัว โดยเลี้ยงไว้ที่แปลงนาและแปลงหญ้า ปลูกหญ้าเนเปียไว้ตามพื้นที่ว่างระหว่างแปลงพืชผัก เพื่อเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงโค และหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ จะอัดฟางเป็นก้อนเพื่อใช้เป็นอาหารให้กับโคอีกส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ใช้มูลโคผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ในกิจกรรมภายในแปลง การเลี้ยงสัตว์ปีก ได้เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง มีแม่พันธุ์ 40 ตัว พ่อพันธุ์ 10 ตัว เพื่อเพาะขยายลูกไก่ และเลี้ยงลูกไก่ไว้จำหน่ายเป็นไก่เนื้อ และเป็ดไข่ 30 ตัว เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน และขายเป็นรายได้สำหรับครอบครัว กิจกรรมด้านประมง ได้เข้าร่วมอบรมการเพาะพันธุ์ปลาจากกรมประมง และได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์เครือข่ายด้านการประมง มีการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาตะเพียน ปลานิล ปลากด ปลาหมอ โดยคิดวิธีการเลี้ยงปลาด้วยการทำอาหารปั้นก้อน เพื่อลดต้นทุนในเรื่องค่าอาหารปลา ใช้ปลาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จากสระของตนเองมาเพาะขยายพันธุ์ อนุบาลพันธุ์ปลาและจำหน่ายให้เกษตรกรตลาดในพื้นที่ การปลูกกล้วยริมบ่อปลา ได้ปลูกกล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมทอง เนื่องจากเป็นกล้วยที่มีความต้องการของตลาดภายในชุมชน คนนิยมบริโภค กล้วยอินทรีย์ที่ผลิตเองในพื้นที่ และต้นกล้วยยังสามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ รวมทั้งรักษาความชื้นให้แก่ดิน และสามารถเป็นร่มให้พืชผักสวนครัวที่ต้องการแสงน้อยได้ด้วย นอกจากนี้ใบกล้วยก็จำหน่ายได้ ปลีกล้วยก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด ทั้งบริโภคภายในครัวเรือน และจำหน่ายตามตลาดท้องถิ่น ตลาดสีเขียว และเกษตรกรทั่วไป ระบบการให้น้ำ นอกจากการขุดสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้แล้ว ยังมีการเจาะบ่อบาดาลขนาด 4 นิ้ว และสร้างถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อไว้ใช้ในสภาวะฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วง จะเห็นได้ว่าการทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมนั้น เป็นการสร้างแหล่งอาหารที่ครบวงจร ลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว นอกจากการทำเพื่อบริโภคในครัวเรือนแล้ว ยังสามารถนำผลผลิตที่ได้ไปจำหน่ายในพื้นที่และนอกพื้นที่ ผลผลิตที่ผลิตเองได้มีความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมภายในพื้นที่กลับมาอุดมสมบูรณ์ มีผลผลิตออกสู่ตลาดตลอดเวลา และสามารถกำหนดราคาเองได้ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ทำให้มีเวลาพาลูกหลานมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน และการทำไร่นาสวนผสมนั้น เป็นวัคซีนที่สร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี แม้ว่าในช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จะยังไม่คลี่คลาย แต่การทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม จะช่วยลดความเสี่ยงด้านอาหาร เพราะว่ามีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ ส่งผลทำให้มีรายได้ที่มั่นคง และมีอาชีพที่ยั่งยืน